กลับเข้ามาที่45อาจารย์ชอบพาออกนอกอ่าวไทยอยู่เรื่อยเลยนะคะตอนนี้เราเอากลับเข้าฝั่งมาแล้วนะคะเป็น4554ความหมายเดียวกันนะคะ4ก็เป็นเลขการพูดเนาะ5เป็นเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือความเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเขาเรียกว่าความมีฮิริโอตปะในตัวบุคคลเพราะฉะนั้นคนที่เป็น4554เวลาจะพูดอะไรเขาจะพูดแต่ความจริงหรือว่าพยายามที่จะไม่ใช่สิหรือว่ามักจะพูดในลักษณะการที่พูดเป็นเหตุเป็นผลหรือว่าพูดในเชิงวิชาการหรือว่าพูดด้วยความน่าเชื่อถือที่ตัวเองนั้นได้ไปศึกษามาให้ถี่ถ้วนถ่องแท้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเลข4554ก็เป็นเลขที่ถือว่าเป็นเลขดีคู่หนึ่งสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเหมือนกันแล้วก็เป็นเลขที่ใช้สติปัญญาในการทำมาหากินหาเงินด้วยนะคะใครที่อยากจะทำหลากหลายอาชีพหรือว่าปัจจุบันเนี้ยยังไม่มีอาชีพที่แน่นอนนะอะไรก็ได้ที่ผันเป็นเงินเป็นทองได้ก็4554เป็นเลขคู่หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็สามารถที่จะเอามาแต่งเสริมเติมแต่งในเบอร์มือถือเพื่อที่จะเอามาใช้ได้นะคะเลขนี้เป็นเลขของคนฉลาดเวลาที่เราจะทำอะไรก็ตามเราจะเป็นคนที่ศึกษาข้อมูล ให้เรียกว่าให้ประจักษ์ด้วยเหตุและผลก่อนเราถึงจะลงไปกระทำนะคะเพราะฉะนั้น4554ถือว่าเป็นเลขที่คู่ดีคู่หนึ่งด้วยแล้วก็เลขนี้เป็นเลขที่ผู้ใหญ่รักนะคะนักเรียนนักศึกษาก็เหมาะหรือเพศไหนวัยไหนก็เหมาะเพราะฉะนั้น4554ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยทุกสายอาชีพด้วยนะคะ